เลขไมล์ของคันนี้หลักหมื่นเองนะคะอยู่ที่ สี่หมื่น โลเท่านั้นเองนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกสว่างสว่างเลยนะคะแม็กไลเนอร์สภาพดีมาก สวยมากเลยนะคะ ภายในของคันนี้บอกเลยว่าสวยสภาพดีมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้านสองถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นตัวแคปนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Mitsubishi Triton GLX นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ให้ดูเลยนะคะว่ามันสวยจริงอะไรจริงนะคะ กระจังหน้าไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกสว่างสว่างเลยนะคะอ่าแล้วก็คันนี้ได้แม็กอลลอยเดิมๆนะคะ สวยๆเลย ยางดอกเหลือๆพร้อมใช้งานกระจกพับไฟฟ้านะคะอ่าแล้วก็คันนี้เป็น Open Cab นะคะ แคปเปิดได้กว้างๆเลย คันนี้เนียนเดิมทั้งคันนะคะ สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอยอาร์กันก่อนนะคะ นี่เลย ซอกประตูเนาะทุกตัวเนียนๆนะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดแน่นอนนะคะ สวยๆเลย ใครกำลังตามหานะคะ ต้องรีบมาจัดกันไปแล้วนะคะ ด้านนี้ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเลย สวยมากเลยนะคะ ตรงนี้ท้ายสวยๆไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะ มีกันชนตัวยางอะไรก็มีให้นะคะ สวยมากแม็กไลเนอร์สภาพดีมาก สวยมากเลยนะคะ สวยๆเลยน็อตตรงนี้ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ สวยมากๆ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันต่อนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ เนียนทั้งคันหนูบอกแล้ว ว่าเนียนสวยมากจึ้งมากอ่ะมาเลย ด้านนี้แกะเปิดได้กว้างๆเลยนะคะ นี่เลย รอยอาร์คนะคะอ่าแล้วก็ซอกประตูด้านนี้น็อตเนียนกริบนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดเลยนะคะ สวยๆเลย คันนี้นะคะ ชุดเครื่องมือมีให้ครบเลยอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลยโอ้โหเรียงกันเรียบร้อยมากนี่ สวยๆเลย ป้าเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่า ภายในของคันนี้บอกเลยว่าสวยสภาพดีมากเลยนะคะ ภายในกว้างๆแบบนี้เลยกางแขนได้สุดมือเลยนะคะเบาะแคปเป็นเบาะหนังนะคะ นิ่มๆเลยนะคะเบาะด้านหน้าเป็นเบาะผ้านะคะ นิ่มนั่งสบายมากเลยนะคะ อันนี้ได้เครื่องเล่นวิทยุนะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะคะ มี ซี ดี ด้วย แล้วก็เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุมวิทยุจากตรงนี้ได้เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าสภาพดีมากๆ แล้วก็คันนี้นะคะ ชุดคู่มือก็คือมีให้นะคะ นี่เลยสมุดคู่มือนะคะ เรามาดูด้านบนกันดีกว่า ด้านบนเนียนๆเลย ตรงนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ กระจกเป็นกระจกตัดแสงมีที่ใส่แว่น แล้วก็พวกระบบไฟก็คือใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ด้านหลังก็เหมือนกันสว่างสว่างเลยนะคะเดี๋ยวดูนิดนึง อุ้ยมีกระจกด้วยแต่ว่ายังไม่ได้แกะนะคะ เลขไมล์ของคันนี้หลักหมื่นเองนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นโลเท่านั้นเองนะคะ น้อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า ห้องเครื่องสภาพดีมากเลยนะคะ ดีเหมือนหน้าตาคนรีวิวเลยนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดห้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะคะ เครื่องเดิมๆฟิตๆ ไม่รั่วไม่ซึมสตาร์ทติดง่าย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลย เรามาดูในส่วนของตัวคานกันต่อนะคะ คานเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่เคยชนไม่เคยถอดมาแน่นอนนะคะ รถเต็นท์หนูไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะ รถมีคุณภาพทุกคันนะคะ สวยๆเลยน็อตฝากระโปรงอย่างเนียนนะคะ เนียนกริบเลยฝากระโปรงเดิมนะคะ ทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคัน แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีหรือ หมื่น กิโลด้วย คันนี้ราคาหน้าร้านนะคะ เราเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ถ้าทักเพจเข้ามาเอาไปเลย สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคานี้เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้น ใครไม่ทักมาไม่ได้ราคานี้นะคะ และโปรพิเศษนะคะ ซื้อสดฟรีแวตไปเลยนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการสำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่านไฟแนนซ์เท่านั้น รถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า สองร้อย จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด เอ ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอน รถสวยราคาโดนใจ สื่อสารอย่างตรงไปตรงมาไม่ขายฝันต้องที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้านสองสำหรับใครที่สนใจรถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามาทางเรามี สี่ เพจตามนี้เลย แล้วก็มี TikTok อีก สอง ช่องทางนะคะ ตามนี้เลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้านสองบ๊ายบาย หนูไปเม้นเองเคยฟีดมาดังมาก หนูก็เลยแบบเม้น ดึงดึงยอดคนดู